คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานเลี้ยงปิดกล้องละครเรื่อง Ngao Prai ซึ่งตรากตรำถ่ายทำกันมานานหลายเดือน งานนี้ทั้งนักแสดงและทีมงานเดินทางมาร่วมกันอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็น Num Sornram มาร์กี้ ราศรี Tui Kiatkamol และนักแสดงน้องใหม่อย่าง Jacky บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างสนุกสนาน บรรดานักแสดงต่างก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมาร้องเพลงเพื่อสร้างความครึกครื้นให้กับงาน
ไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ สั่งอายุว่าลาน้องเอ๋ยมานั่งตา
หน้าตาเงี้ยฝรั่งจ๋าเชียว แต่ร้องแต่ละเพลง แอะ ดูเข้ากับหน้าน้องมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเนื่องจากละครเรื่องนี้ใช้เวลาถ่ายทำค่อนข้างจะหลายเดือน สัมพันธภาพของทุกคนในกองถ่ายจึงเป็นไปอย่างแน่นแฟ้นทุกคนล้วนแล้วแต่รักใคร่และสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก เมื่อถึงเวลาจะต้องจากทั้งนักแสดงและทีมงานจึงดูอาลัยอาวรณ์กันเป็นพิเศษ
ถ่ายรูปหมู่ก่อนพี่เป็นใครที่มาสั่งพี่มีอำนาจอะไรอ่ะพี่จะมาเอาอะไรกับผม ผมก็ไม่ได้
แอะ
คุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์อะไรขึ้นมาร้อง มันเป็นใครวะเนี่ยเปิดไฟในห้องนี้ได้ไหมฮะ แล้วชี้ตรงแหลกบอกว่า ทำเร็วๆสิใครอย่ายกมือนะฮะยกมือจะบังหน้าอีกคนนึงทันที ปาร์ตี้นี่ มานี่
เมื่อฟังจากน้ำเสียงและพฤติกรรมแล้ว เจเชื่อมากเลยค่ะว่ากองนี้ รักกันมาก